คู่หูคู่งาม อยากแก้กรรมต้องทำตามนี้ตอนสอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราคู่หูคู่งามครับผมนะฮะไม่เริ่มไม่พร้อมกันแล้วทำหลังๆ
โอ้โห
<laughs> รีบไงเราต้องคึกคักกันนิดนึงเพราะถ้าไม่รีบตอนนี้ผมจะมาเอาเปลือกส้มโอแล้ว
นี่นี่คุณผู้ชม
นี่คือผู้สนับสนุนตอนนี้ของเรา ส้มโอจากแม่อะไรนะ
อำนวยค่ะ
แม่อำนวยให้มาแบบจัดเต็มกันเลยเนี่ยเอามาปอกทานกันเมื่อกี้นี่คือผลงานการปอกส้มโอของพี่กล้วยนี่คุณผู้ชม วันนี้ผมจะได้กินส้มโอในรายการกินไปผลไปไม่ใช่ ไม่ใช่นะนี่ส้มโอพี่กล้วย
ค่ะ
นอกจากรสหวานทานง่ายแล้วเปลือกของเขาไม่รู้พี่กล้วยเคยทำหรือเปล่าเด็กๆผมเอาไปฉีดไล่มด สำคัญเลยคือจริงๆมันไม่ไปไล่มดหรอกมาฉีดใส่ตาเพื่อนเด็กๆเล่นกันมันจะแสบตาแกล้งกันเขาจะมีแบบผมเรียกว่ามันจะเหมือนกรดอะไรงี้ก็ได้มั้งแบบที่เปลือกเขาจะมีผมเรียกว่าน้ำตามันจะแบบ
ค่ะ อืม
มันจะแสบตาหน่อยคุณจ้องคุณจะเล่นผมเหรอคุณจ้องจะเล่นผมเหรอ
ลองบีบ
ไม่ได้นะอันนี้ยังสามารถเอาไปทำเป็นไล่ยุงไล่ยุงได้นี่เปลือกอย่างนี้
เคยเคยเอาบีบเป็นใยอ่ะ เคยเล่นเป็นใยไหม
เออ ยังไง
ทำทำทำสร้อยข้อมือกันคุณผู้ชม
เฮ้ยคุณแปลกกว่าผมอีก
ใช่
จริงเหรอยายนี่เหรอ
ใยแล้วก็เอามันทัดแล้วทำแบบเนี้ย
บ้าบอจริงเชียวสามารถทำได้ด้วย
ใช่ใยใยของส้มโอใยของส้มโอ
อุ้ยส้มโอ สารพัดประโยชน์นะฮะนี่เลยเปลือกของเขานะครับบางทีเขาเอาไปทำหมวกกันน็อกแมวคุณเคยเห็นปะเคยเห็นไหมผมอยากจะใส่นะแต่มันต้องถ่ายหลายเทปเลยอะ
นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ได้นะอ่ะอันนี้คือส้มโอของแม่อะไรนะ
อำนวยค่ะคุณผู้ชม
แม่อำนวยมา ขอชิมหน่อยได้ไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณดินชิม มันจะเค็มเค็มนิดๆเพราะมือหมอกล้วย
ผมพี่บอกว่าไม่ได้ล้างก็ไงด้วย ว่า ขอกินหมดก่อนค่อยพูด อืม แล้วทุกคนเงียบรอฟังผมเหรอ
ยังไง
อร่อย
ดูดิคุณผู้ชมนี่นี่นี่
อร่อยจริง
อันใหญ่เลยค่ะ นี่
คือจริงแล้วแบบ
เนื้อสวยเลยนะคะเนี่ย
อืมไม่ได้แบบเนื้อแบบน้ำเยอะเกินจนแบบจืดอะไรเงี้ยอร่อยดีเนื้อแน่นดี
กินอีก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 
ดีจะแค่กินให้หมดไม่ต้องทำงานก็เลยเหรอคุณอ่ะ <laughs> อย่างตอนนี้นะครับที่เราบอกไปเมื่อกี้คือวิธีแก้กรรมลากมาตอนสองเพราะตอนที่แล้วคุณเอ้ยคนชอบกันมาก
ค่ะ ลูกนี่เจ้านี่
ลูกหนี้ทั้งหลายอู้ฉันทำกรรมไว้ฉันกลัวจังเลยฉันอะไรบ้างนะมีฉันทำแท้งนี่เราเจอกันบ่อยๆนี่ลำบาก
ทุกเคสเลยคุณผู้ชม
ทุกเคสทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจอย่างที่เราบอกไปยังมีอีกวันนี้นำมาฝากกันแต่ก่อนอื่นขอขายของก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
ส้มโอเมื่อกี้ใช้งามคุณใช้งามผลผลิตเขาลูกเบิ่มเลยผมพูดเลยนะตามตรงจัดไปงามหนึ่งและงามสองครับผมมาอย่ารอช้าโปรโมชั่นดีๆผมจะรีบขายเลยจัดไปครับ สองพันสี่ร้อย บาทหกขวดด้วยกันกลิ้งกลางเข้ามาได้ครับศูนย์
ค่ะ
แปด สอง สี่ สี่ สอง สาม หก สอง หกจ้าหรือแอด KasetNgam ด้วยนะอ่ะรีบโทรเข้ามาสั่งกันเยอะๆจะได้มีแรงนะครับออกไปหาคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบที่พี่กล้วยไปมา
หมอกล้วยจะได้ไปทุกจังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่แล้วจะได้เอาของฝากกลับมาอย่างเงี้ยนี่คุณผู้ชมไม่ได้ใจดีคนเขาเรียกว่าคนดูรายการเราใจดีน่ารักมากๆขอบคุณมากๆด้วยอีกแรงหนึ่งนะฮะหรือใคร
ค่ะ
อยากจะให้เราทานอะไรไหมใช้งามแล้วผลผลิตมันดี เหลือจากการทำขาย
ค่ะ
ส่งมาก็ได้
ใช่ค่ะ
ส่งมาหาเรานะฮะเดี๋ยวเราถามแอดมินก็ได้ที่อยู่ยังไงไม่ว่ากัน แต่ถ้าไม่เอามาก็ไม่เป็นไรขายไปเถอะอยากเห็นคุณร่ำรวยนะจ๊ะอ่ะพี่กล้วยเข้าเรื่องเราดีกว่าวันนี้แก้กรรม
ขายไปเลย ใช่ค่ะ แก้กรรม
เรื่องอะไรดีไปทำอะไรมากรรม
แก้กรรม
นะกินไปด้วยได้ไหมได้เนาะ
ใครที่ชอบใส่ร้ายคนอื่น กดขี่คนอื่น
พวก
หรือแบบพวกพวกชอบบูลลี่อ่ะ
พวกชอบบูลลี่ได้ไหม เออเออเออ
พวกชอบบูลลี่
ยังไง
พวกชอบอิจฉาริษยา
กดคนอื่นให้ต่ำ อื้อหือ
ต่างๆนานา ชอบไปเขกหัวคนอื่นอ่ะ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นอ่ะ
เออ
คุณผู้ชมนะ
สารพัดวิธีที่ทำให้ให้คนอื่นดูแย่ดูต่ำอืมอ่ะจริง
ใช่ค่ะ มีความทุกข์ดูแย่ ทั้งเรื่องทำร้ายด้วย ให้เขาเจ็บตัว
ร่างกายให้เขาเจ็บอืม
เจ็บใจ
อืม
สังคมแบบตราหน้าเขาประมาณเนี้ย
อืม ไปใส่ร้ายเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอ่า
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะ
ครับยังไง
พวกนี้นะคะ คุณผู้ชม
อืม
กรรมนะคะ กรรมนะ
กรรมที่เขาจะเจอเหรอ
ชีวิตของคุณอ่ะ
อืม
จะไม่เจอความเจริญรุ่งเรือง
อืม
ไม่มีความก้าวหน้าในชีวิตนะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณเจริญคุณร่ำรวยอยู่ก็ตาม
ไม่จริงหรอก คุณมีความทุกข์แขวงอยู่นะ
อ่าหรือไม่วันหนึ่งคุณอาจจะตกต่ำแบบฉุดไม่ขึ้นเลยก็ได้นะอ่าใครจะไปรู้ล่ะอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ต่อมานะคะ ก็บอกว่าใครที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อืม ครับ
หมอกล้วยก็เคยฆ่านะคุณผู้ชม ตบยุงอะนะ
โอ้มันแน่นอน
ตบยุง
คือบางทีมันเยอะเกินไปจนแบบ
ใช่
ไม่ได้แล้วบางทีมาเป่าเป่าแบบไม่ได้
ฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อืม
พวกนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้ทำบุญด้วยการกินเจ
ผมกินตอนนี้เลิกออกแล้ว
คุณยินกินนะ กินเจ
ออกแล้วหลังจากสิวขึ้นเม็ดเบ้อเริ่มกลางหน้าผากเนี่ยเหมือนนาจาอะไรครับพอกินเจมากๆปุ๊บหน้าก็
เขาบอกว่า
เออ
คนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะ
ครับ อืม
ทั้งแบบทั้งทำร้ายเหมือนกันนะ รวมถึงทำร้ายด้วย
อืม
ตีหมาตีแมว
เออเออเออ
พวกนี้ค่ะ คุณผู้ชม
อืม
ให้แก้กรรมด้วยการกินเจ
อืม
ทานเจ
งดเนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมอืม
งดเนื้อสัตว์ค่ะคุณผู้ชม หรือใครที่ไปปล่อยปลาได้มีทุนกำลังทรัพย์ ก็ปล่อย
ครับ
แต่บอกทริคนะ
อืม
ใครที่ปล่อยปลาอะไรก็ไม่ต้องกิน
อืม อืม
ปล่อยนกอะไรก็ไม่ต้องกินนะคุณดิน
ปล่อยปลาช่อนมากินปลาช่อนแปะซาตอนเย็นไม่ได้ไม่ได้เด้อ
ไม่ใช่นะ มันมัน มันผิดวิสัยนะคุณผู้ชม
อืม
ลองคิดภาพตาม ตามภาพอะ
อืม
วันนี้เราไปปล่อยปลาดุก
อืม
ปล่อยเป็นร้อยร้อยตัวเลย
ครับ
พอสักตอน
ตก
ตอนเย็นอะไปกินยำปลาดุกฟูแบบเนี้ย
อ่ะ
แล้ว แล้วมี มีที่ ที่ยกตัวอย่างยำปลาดุกฟูเพราะอะไรรู้ไหม
อืมเพราะอะไร
เขาบอกว่า
อืม
บางความเชื่อ
อืม
กินปลาที่ไม่มีหัวกับหางอะอยู่ในจานอะไม่เป็นไร
เออปลาเป็นพืชมั้ง <laughs> ปลา
เขาชิ้นหั่นชิ้นอะได้
อ๋อ
เป็นฟูฟูอะได้ แต่ถ้าเราไม่สามารถกินแบบทั้งหัวทั้งหางได้เลย
อืมปะโท
ไม่ได้เคยปล่อยปลาดุกมา
ไม่ได้
ความเชื่อนี้ผิด
ผิดสินั่นก็เบียดเบียนเข้ามาเออ
ผิดเลย คุณก็ไปกินเนื้อเขาก็ปลาดุกนั่นแหละ
เขาก็เสียชีวิตมา
เออ มีความเชื่อแบบนี้จริงๆนะ เพื่อนหมอกล้วยเนี่ยเชื่อแบบนี้แต่ก็บอกว่า
อืม อืมอืม
เอ๊ะ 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 อะไร มันไม่มันไม่ได้นะ
อืม อ่า
มันบอกว่าไม่อ่านมาแล้วเขาบอกว่า
อืม
อยากกินทั้งตัวแต่ว่ากินปลาดุกฟูกินได้
อ่า แน่ งั้นเหมือนกันเนี่ย
คุณดินคิดว่าไง
ไม่ได้มันเสียชีวิตมันเหมือน
เออ
หูฉลามพี่กล้วย เอามาแต่หูจะเป็นอะไรล่ะคุณ
ถูก
ผมดูสารคดีเขาเฉือนเสร็จปุ๊บเขาโยนน้ำทรมานหนัก
ใช่ ใช่
เลยอันนี้คือตาย
ไม่กินนะคะหมอก็ไม่กินนะหูฉลามอ่ะ
ไม่ อันนี้คุณมันจะชูกำลังหรือใดๆที่คุณเชื่อกันอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ถ้าคุณจะทำบุญหรือจะคิดว่าเนี่ยกินหูฉลามไม่เป็นไรหรอก
ไม่กิน
ไม่จริงนะครับผมบอกเลยว่าห
หมอก็ไม่กินนะ
ูฉลามเนี่ยผมจัดเป็นฉลามเป็นสัตว์ใหญ่สำหรับผมด้วยนะคือเขาเอามานิดเดียว
ใช่ เขาเลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม
ฉลามใช่ไหม
เดาเอานะ
ฉฉลาฉฉลามมีนมไหมครับพี่เอออยู่ดีแต่ถ้าพวกวาฬพวกอะไรเงี้ยนม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าปลาวาฬนม
หมอกล้วยไม่รู้นะคุณผู้ชมนะหรือใครที่แบบมีความรู้โทรมาในรายการ
เออ เออเออ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังไม่ได้หา Google เลยคุณผู้ชม
อยู่ดีๆคุณมาฉลามเลี้ยงลูกด้วยผมก็อึ้งเหมือนกัน แต่ถ้าโลมาวาถ้าวาฬน่ะนมเลี้ยงลูกด้วยนม
อยากรู้ไง ใช่ปลาวาฬอะรู้พายูนอะรู้
แต่ฉลามอะเนาะ
ฉลามไม่รู้
เออฉลามยังไงวะ
เออเราไม่รู้อะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวจะเอาเรื่องมาฝากนะฮะเรื่องเกี่ยวอะไรเนี่ยรายการ <laughs> รายการสายมูคุณจะให้เปิดอ่ะอ่ะโอเค
ไม่ใช่ เราแค่
เกี่ยวกับการอันนี้เรื่องเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่ะครับผมมาเข้าเรื่องต่อ
สมมุติฐานไง ใช่ค่ะ ต่อมาคนที่เขาชอบนินทายุยง
ชอบเลย
ยุยงตะแคงรั่วทำร้ายคนอื่นต่างๆนานานะ
นาสารพัด เป็นยังไงคนพวกนี้
กรรม กรรมคนพวกนี้ที่ที่บอกอะไม่มีความเจริญ
<laughs> คุณพี่กล้วยในกล้องผมขอโทษนะคุณผู้ชมเห็นมือผมจกเลย
ไม่มีความเจริญคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
ทำอะไรก็จะไม่ประสบผลสำเร็จ
อืม อืม
เพราะคนที่ว่าร้ายคนอื่นส่วนมากขี้อิจฉา
แน่นอน
อิจฉาผู้อื่นต่างๆนานา
เห็นเขาได้ดี
เห็นเขาได้ดีไม่ได้
อ่ะ
แค่ถูกหวยมากกว่าหน่อยก็ไม่ได้คุณผู้ชม
<laughs> อันนี้เรื่องจริงป่ะ
อิจฉา
อันนี้เรื่องจริงของคุณป่ะ
อิจฉา
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณผู้ชมไม่ใช่
อืม
พูดถึงคนข้างบ้านแบบนี้จริงๆมันมีหมดแหละเนาะ
อ่า แม่ถูกหวยเหรอ
ถูกเป็นแสนไม่ได้ไม่ดีใจหรอก
สบายเนาะเนี่ยเริ่มมีคำพวกนี้
อิจฉา คุณนี่อิจฉาหนูแล้วเนี่ย
ใช่ผมก็พูดเนี่ย
หมอกล้วยถูกหวยนะ
คือผมพูดใส่ร้ายอยู่โอ้ยโชคดีจังเนี่ยแต่คำว่าโชคดีจังแฝงไปด้วย
นี่
<laughs> คุณฟังน้ำเสียงสิ
ล้อเล่นล้อเล่น
เออเออเออ
ต่อมาเขาบอกว่าคนพวกนี้นะคะ
ครับ
ต้องระลึกให้ได้เลยว่าเคยทำผิด
อืม อืม
เคยลั่นวาจาไปในที่ผิดและไม่ทำซ้ำหลักเกณฑ์ของคนพวกนี้นะคะ
อืม อืม
ให้ไปขอพรกับพระประจำวันเกิด
อ่า
นี่แล้วก็ที่สำคัญนะคะได้พรและเติมน้ำมันตะเกียงให้ตัวเองด้วย
อืม เติมน้ำมันตะเกียงนะ
อย่าลืมนะคุณนั่งพูดเรื่องคนอื่นอะ พูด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 
เออ อันนี้สำหรับคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่เคยนะแต่จริงๆถ้าคุณรู้ตัวคุณเป็นสายเมาส์อ่ะสายแบบจับกลุ่มคุยกันอ่ะบางทีเราเผลอเราไม่รู้หรอก
ใช่ เราพูดหมดเลยคุณผู้ชม
เนาะ
มนุษย์ไม่มีใครไม่เคยนินทาคน
เออเอาจริงอันนี้เรื่องจริงนะไม่มีใครและไม่มีใครไม่เคยโดนนินทา
นะไม่มีใคร ถูกต้อง
เออผมกล้าพูดเลย
ต่อให้แบบ จะประเสริฐแค่ไหน
อืม
โดนนินทาทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
อย่างที่เขาบอกว่าต่อต่อให้เป็นพระพุทธเจ้า
ก็ยังโดนพูดทุกวันเห็นไหม
ก็ยังโดนเห็นไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องปลงกันเลย
ใช่
ดังนั้นก็อ่ะมีโอกาสก็ไปทำอะไรนะน้ำมันตะเกียงอ่ะ
ลองดูนะ เติมน้ำมันตะเกียงเพราะอะไรรู้ไหมและเติมอ่ะ
ครับ อืม
อย่าเติมให้ตัวเองนะเติมทั้งเจ็ดวันเลย
อืม
ระลึกให้ได้ว่าเคยนินทาเติมให้เขาด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
ครับ อืม
มันมีจิตใจอาฆาตคนพวกนี้
เนาะ
บูลลี่มึงไม่สวย
เออ
มึงมึงมึงแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้หรอกไม่สวยมึงไม่ฉลาดอะ
จริง จริง
โง่
บางทีทำตอนเด็กจำไม่ได้แกล้งเพื่อน
ใช่ตอนนี้แหละตอนนี้แหละคุณผู้ชม
เออ
ไม่ฉลาดทำไมโง่จัง
เหมือนโดนด่าไงไม่รู้
ทำไม ทำไมทำแบบนี้
เออด
แหมู
ไม่ฉลาดดูไม่ฉลาดเลยนะอะไรเงี้ย
แบบนี้ใช่ เนี่ยคำพูดพวกนี้ค่ะ
เนาะมันทำร้ายจิตใจเขาด้วยนะมันทำลายความมั่นใจเขาโลกใบนี้มีวิธีการพูดมากมายครับเอาจริงๆผมพูดเลยนะคือคุณเป็นอาจจะเป็นคนตรงๆก็จริงแต่ใจเขาใจเราผมอยากคิดเลย
มันทำร้ายจิตใจคุณผู้ชม ถูก เหมือนหมอกล้วยเนี่ยหมอกล้วยตรงเกินไป
เออ
ทีมงานร้องทุกคน
เออแต่บางทีต้องกลับมาขอโทษเขาตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยขอโทษใครเลยบอกว่า
นั่นไงบ้าเดียว
ร้องเหรอ
ร้องอีก
ร้องไปอีก
นะเห็นไหมงั้นคุณก็ต้องไปเติมน้ำมันตะเกียง
ไม่ใช่เติมทุกวันเติมบริจาค
เติมเติมจนล้นไปไหนตอนไหนแล้วน้ำมันตะเกียง
คุณผู้ชมหมอกล้วยไปบริจาคน้ำมันพืชนะที่วัดอะ
อืม อ่าโอเค
กลัวไม่ได้บุญบริจาคเลย
อ่าอ่าอ่า
น้ำมันพืชเขาจะได้ใช้เยอะๆใช่
เออเขาน่าเอาไปใช้ได้ อย่างที่บอกไปว่าอันนี้ผมย้ำอีกทีนะครับว่าการแก้กรรมแบบนี้ไม่ใช่ที่คุณเคยบอกไม่เหมือนการเอาลิปขิดมาลบให้มันจะหายไปเลยมันคือการบรรเทา
น้ำมันพืช ค่ะ ใช่
ทำให้เจือจางนี่ในระหว่างที่ผมพูดไปผมก็เก็บส้มโอที่ผมกินล่วงไปด้วย
ต่อมาต่อมา
<laughs> นะครับเออ
ต่อมา คู่สามีภรรยา
ครับ
ทำร้ายร่างกายกัน
โอ้เยอะเลยเห็นอืม
เยอะเลยนะคะตบตีทำร้ายร่างกายไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออเดี๋ยวนี้
เหมือนกันแหละ
อืม
ผู้หญิงก็ตบป้อง
เออมีนะมีนะ
ผู้ผู้ชายก็ตบ
เห็นมีทั้งนั้นเลย
ดึงหูจนหูแดง
บางทีไม่รู้หรอก
เคยโดนไหมคุณดินเคยโดนไหม
ไม่ค่อยบ้านนี้ไม่ค่อยบ้านนี้บ้านนี้เลี้ยงหู
นี่
ไปดึงอย่างอื่นแทนอ่ะดึงตัวดึงอะไรอย่างนี้ที่คุณผู้ชมเออ
หู หยิกหยิก
เอออาจจะมีบ้าง
ประมาณนี้คุณผู้ชมถ้าทะเลาะแบบเนี้ยเขาบอกว่าคู่สามีภรรยานะ
อืม อืม อืม
ที่มาเป็นคู่กันอะมันเป็นบ่วงกรรมมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยนะคุณผู้ชม
อืม อืมอืม
มันเขาเรียกว่าคู่ชีวิตนั่นแหละแต่เคยทำกรรมร่วมกันมาจนมาชดใช้ในในชาตินี้
อืม อืม ในชาตินี้อ่าโอเค
ต่อให้คุณรวยแค่ไหนคุณก็ยังมีความทุกข์
เนาะ
จริงไหม
จริง
เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งคุณสร้างบ่วงกรรมตบกันตีตบกันตายนี่ก็บอกว่า
มันจะอีลุงตุงนางไปอีก
ก็อยู่แบบนั้นนะร้อยชาติคุณก็เจอแบบนี้
ใช่
แล้วคนที่ทำนะเหมือนสามีตบตีทำร้ายร่างกายภรรยา
อืม ครับ
จนถึงแก่ความตายอ่ะ
โอ้
คนนั้นคือคุณที่คุณรัก
ใช่
และเขารักคุณมากคุณคิดดู
นะตอนแรกนี่หวานกันจังอืม
มาใช้ชีวิตใช้ชีวิตกับคุณอ่ะร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะมาจากอกพ่ออกแม่
ครับ
แล้วมามีคู่บางคู่นะตบตีกันเสร็จดีกันอีกว่า
อืม อืม
ตอนเช้าตบตอนเย็นดีกัน
ใช่
แบบเนี้ย
รักเขามากอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ย มีต่างๆนานานะคะ
อืมอืม
อย่าลงไม้ลงมือคุณผู้ชม
นะ
มันเป็นกรรมนะ
ถ้าไม่รักกันแล้วหรือใดๆก็ไปจากกัน
เลิกกัน อย่าทำร้ายร่างกายกันนะคะคุณผู้ชม
นะครับอันนี้อ่ะ อืม
กรรมเนี้ยเขาบอกว่าจะทำให้ชีวิตของความเป็น
ของคนที่ทำอืมเขาเอาชีวิตคู่ก่อน
ชีวิตคู่อะ ชีวิตคู่อะไม่ยั่งยืน
แน่นอน
และก็พ่อแม่อีกฝ่ายหนึ่งจะมีเคราะห์มีทุกข์
เอาแน่นอน
ส่งผลถึงพ่อแม่อีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม
แล้วกรรมมันก็จะเหมือนทวีคูณนะคุณผู้ชมต่อไปอีก
ใช่ อันเนี้ย ร้ายแรงนะ
ครับ
ลูกชายไปทำลูกเขาเนี่ย
อืม
กรรมถึงตกถึงพ่อแม่นะ
นะพ่อแม่บางทีพ่อแม่สงสัยว่าทำไมกูเจ็บเจ็บป่วยป่วยออดออดแอดแอดเจ็บตรงนั้นเจ็บตรงนี้
ใช่ มีส่วนนะคะ
คุณลองย้อนลองย้อนคิดดูสิ่งที่คุณทำคุณอาจจะไม่รู้ว่ากรรมอาจจะไปตกถึงพ่อแม่คุณแล้วถ้าคุณมีลูกอาจจะถึงลูกของคุณลูกของคุณอาจจะโดนบูลลี่โดนแกล้งโดนใดๆ
ถูก ถูกค่ะคุณ ใช่
ลองดูกันนะฮะแล้วก็ถ้าตรงนี้ก็เป็นวิธีแก้แก้ยังไงนะคนที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยไปทำบุญ
ทำร้ายเนี่ยอันดับแรกเลยขอขมาก่อน
อืม ขอเข้ามาคนที่เราไปทำเขา
ขอขมาก่อน ใช่ขอขมา
ถ้ายังขอได้อืมอ่าโอเค
ใช่ ถ้ายังขอได้ขอเขาก่อนนะพวกคนพวกสามีภรรยาทั้งหลายแหละเขาขอกันได้ไงถูกไหมล่ะ
อืมอืม อ่า เออใช่อันนี้ได้
ขอขมากันก่อนแล้วก็ชวนกันไปตักบาตรใหม่
อืม อืม
ตักบาตรร่วมกันที่เขาบอกอะค่ะคุณผู้ชมอย่าอย่าทำร้ายกัน
ครับ แล้วที่สำคัญ
นะ
ขอแล้วอย่าทำอีก
จริง
อันนี้สำคัญน้องพี่กล้วยเนาะ
แล้วผู้หญิงบางคนนะถ้าเขาตบตีนะถ้าเขามาง้อไม่ต้องไปคืนดีนะคุณผู้ชม
อืม อ่าใช่ ถ้าให้โอกาสหนึ่งหนึ่งสองสามพอเหอะพอตั้งแต่ครั้งที่สองเลยผมว่า
ไม่ต้องคุณผู้ชม ไม่ต้องไปคืนดีเดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าเบรกหน้า
นะ เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกนะครับเดี๋ยวตอนนี้พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวรอฟังเคสกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงพักสักแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ
คู่หูคู่งาม